สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยพร เหง้าชัยภูมิ ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะวิศวกรรม สาขาไฟฟ้าค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวงจรไฟฟ้า อย่างแรกเลยนะคะ ต้องกระตุ้นขาเบสให้ทำงานโดยจ่ายพลังงาน หก โวลต์เข้าไปที่ตัวต้านทาน หนึ่ง เค โอห์ม และผ่านเข้าที่ขาเบส ทรานซิสเตอร์ถึงจะทำงาน ตัวทรานซิสเตอร์ต่อขา emitter ลงกาวและขาคอลเลกเตอร์เข้าที่ขั้วลบของกาวเช่นกันค่ะ ต่อไปจะใช้พลังงานแหล่งจ่าย หก โวลต์ ต่อเข้าที่ขั้วบวกและขั้วลบ ขั้วบวกต่อเข้าที่สวิตช์หนึ่งขา และอีกขาหนึ่งต่อเข้าที่ตัวต้านทาน เพื่อป้องกันไม่ให้ แอล อี ดี เกิดการเสียหาย เช่น การเกิดกระแสไหลผ่านที่มากเกินไป และแรงดันตกคร่อมของ แอล อี ดี ขาของ แอล อี ดี ต่อลงกาวที่ขั้วลบค่ะ ต่อไปจะทำการรันกันนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ